สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ หลังจากเจ้าก้านยาวลอกนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ย้ายเจ้าก้านยาวกลับมาบ่อเขาเรียกอะไรนะบ่อคู่แฝดดีกว่าบ่อแฝดครับ แฝดนี่คืออะไร ทำเป็น2บ่อครับเห็นไหมตรงนี้บ่อหนึ่งแล้วก็ข้างหน้าอีกบ่อหนึ่งครับบ่อแฝดครับ โอ้ย้ายมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแต่ไปธุระก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูฮะ นี่บ่อลูกแรกนี่ใกล้จะเสร็จแล้ว จะไปดูตรงไหนดีให้มันชัดเจน จัดซะสวยเลยเสียเต้ย น้ำนี่ก็เลิกสูบไปนะ มารอบนี้เลิกสูบแล้ว ธรรมดานี่มารอบไหนสูบรอบนั้นครับ บ่อลูกนี้เอาความลึกแค่นี้นะฮะ น่าจะอยู่ประมาณที่4 เมตร 4 เมตรหน่อยๆน่าจะได้อยู่ ไม่ต้องมีเบิร์มครับเอาแบบเอียงๆเอาลาดเอียงเอาฮะ เจ้าก้านยาวก็ยังคงทดตัวเองให้ต่ำลงครับเพื่อจะได้ล้วงความลึก ตามที่เจ้าของต้องการได้ฮะ ไม่ใช่ล้วงความลึกเพื่อได้เอาดินนะ แต่ตัวนี้ล้วงเพื่อให้ได้ระดับ ความลึกที่เจ้าของเขาต้องการครับ ดูฮะ บ่อลูกนี้ผมว่า ทันแตงโมแน่ฮะดูดิมาทีหลังผม เจ้าของสวนบอกว่าเดือนหน้าก็ได้เก็บแล้วอีกประมาณเดือนหนึ่งฮะ ก็จะเก็บแตงโมแล้วครับโอ้ ปลูกแตงโมนี่ได้ผลผลิตไวเนาะ3 เดือนที่เก็บ หน่วยผลเอาไปขายได้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูอะ เหลืออีกหน่อยเดียวนะเหลือไม่กี่สิบเที่ยวหรอก ก็จะเสร็จแล้วครับบ่อหนึ่งแล้วก็ข้ามไปอีกบ่อหนึ่งครับ นี่บ่อแฝดครับเรียกบ่อแฝด โอ้โหจัดให้ slope เอียงอย่างนี้ ดินอย่างนี้ ไม่น่าจะพังนะ นี่ระดับความลึกแค่นี้ ถมคูขึ้นมานี่ก็อยู่ประมาณเกือบเมตรแหละ ความสูงของคูครับแต่ด้านเนี้ย ประมาณสัก50 เซนได้แต่ฝั่งนู้นเนี่ยมันต่ำ พื้นที่มันไม่เหมือนกันครับมันลาดเอียงด้านนู้นจะเสริมเป็นเมตรเลยครับคูสระฮะ นี่ มองดูนี่ว่าโอ้โหมันมากกว่า4 เมตร จริงๆนะคูแค่4 เมตรครับแต่ด้วยความสูงของคูสระ มันก็เลยดูทำว่า ดูเหมือนว่ามันลึก เกิน4 เมตร เป็นสระบ่อเก่านะครับขยาย เรื่องปลาไม่ต้องไปพูดถึงครับ ไม่มีให้จับแล้วแห้งหมดแล้วฮะ ทางก็วิ่งสะดวกสบายครับบ่อลูกนี้ เป็นบ่อที่ติดกับถนนครับนี่ ถนนลูกรังอยู่แค่นี้เอง ถ้าเก็บไว้หน้าฝนนี่สบายเลยนะบ่อลูกนี้ แต่ด้วยว่า แถวนี้บริเวณนี้บุญรอดมีแค่บ่อเดียวครับ จำเป็นต้องขุด แต่ถ้ามีสัก 2-3 บ่อนี่ผมไม่เอาไว้นะ แต่ผมยังไม่ขุดนะผมจะเก็บไว้ครับ แต่ด้วยความจำเป็นครับไม่มีแค่บ่อเดียวโซนนี้ ก็เลยต้องขุดครับแต่ใจจริงนี่โห ถ้าไม่ขุดได้มีบ่ออื่นนี่ เก็บไว้เลยนะหน้าฝนนี่วิ่งได้สบายครับติดกับถนนไง ขึ้นบ่อปุ๊บไปไม่เกิน 20-30 เมตรก็ขึ้นถนนแล้ว หกล้อดั้มก็6 คันเหมือนเดิมครับวันนี้วิ่ง6 คันเหมือนเดิม ดินก็แข็งไหมไม่แข็งครับขุดเข้าได้สบายๆฮะ แต่ถ้าลงไปข้างล่างนี่ไม่แน่นะอาจจะเจอดินตับ ตับก็คือดินคล้ายๆเหมือนหินครับกึ่งดินกึ่งหินครับนี่ดูสเตเตอร์ slope ครับ ใช้สันมุงกีเอาครับถูเอาถูขึ้นถูลงฮะ เอาซะเนียบเลยนะ ธรรมดานี่ขูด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 ให้มันเป็นแนว slope ก็พอนะแต่ไม่เอาฮะเสียเตอร์ไม่เอาฮะทำแบบหยาบๆนี่ ไม่ค่อยถนัด ละเอียดนี่ถนัดครับ เก็บซะละเอียดเลยไหมดูฮะ แต่บางเจ้านี่สังเกตเลยนะเขาพอเอาเป็นรูปเป็นร่างครับ บอกว่า น้ำท่วมมามันก็ไม่เห็นแล้วถูกต้องครับ แต่ไอตอนน้ำยังไม่ท่วมมาเลย นี่แหละ เสียเตอร์นี่ไม่ได้นะนี่เก็บหมดเลยฮะนี่ ถูไปถูไป นี่ เนี่ยวิ่งอยู่ใกล้ๆครับนี่ถนนเห็นไหมน้องนัดออกมาแล้ว สบายครับบ่อลูกนี้ ติดกับหมู่บ้านต่างหาก จากบ่อผมเข้าหมู่บ้านก็ประมาณแค่100 เมตรฮะ ขึ้นดินขึ้นเอา ขุดดินขึ้นไปฮะ เอาไปเพื่ออะไร เพื่อไว้ปิดครับ ปิดบ่อตรงนี้ฮะ เอาขึ้นไว้กองไว้ก่อน ขาดเหลือไม่เป็นไรเพราะว่ายังมีบ่อข้างหน้าอีกบ่อหนึ่ง อ่ะมาพอดีถ้ามาก็ตักใส่เลยฮะ ถ้ารถ6 ล้อยังไม่มาเสียเต้ยก็จะเอาดินขึ้นไปกองไว้แบบนั้นแหละ แบบด้านขวานะฮะเอาไว้ปิดครับปิดบ่อลูกนี้ฮะ ผมตั้งชื่อไว้เลยว่าบ่อแฝด บ่อคู่แฝดนะ แต่บ่อลูกเนี้ยที่ขุดก่อนอ่ะ จะเล็กกว่าด้านนู้นหน่อยหนึ่งฮะ แต่ก็ไม่ต่างกันเยอะเท่าไหร่แต่บ่อลูกข้างหน้าเนี่ยจะใหญ่กว่าลูกนี้ฮะ ใหญ่กว่าลูกนี้หน่อยหนึ่ง อากาศเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ กลางคืนบ้านผมหนาวครับ กลางวันบ้านผมร้อนครับนี่ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะ แต่กลางคืนเนี่ยโหหนาว กลางวันเริ่มร้อน ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาว ผสมกันไปหมดแล้วครับทุกวันนี้ ช่วงไปลอกนาก็ฝนตกครับอยู่2 วัน2 วันครึ่ง ตกปล่อยๆไม่แรงครับแต่ตกอยู่2 วัน มารอบนี้เริ่มร้อนอีกแล้ว เปลืองน้ำมันเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้า วันไหนเจ้าก้านยาวนี่ทดต่ำๆนะ ต่ำกว่านี้นะแล้วก็ล้วงลึกๆนะโอ้โหวันนั้น น้ำมันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ หมดเยอะ แต่อย่างนี้ถือว่าทดตัวเอง ไม่ต่ำเท่าไหร่ฮะต่ำนิดหน่อยต่ำประมาณแค่เมตรเดียว อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู บ่อคู่แฝดครับ บ่อแรกนี่ยกให้เป็นแฝดพี่ฮะ บ่อต่อไปยกให้เป็นแฝดน้อง อ่ะบุญรอดที่ตั้งชื่อกันไปฮะ <laughs> เดี๋ยวไปดูแฝดผู้น้องก่อนนี่ว่าใหญ่ไหม นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกบ่อไง ทางนี้ก็จะทำเป็นทางเข้านี่ ทางเข้าของตัวเองครับตรงนี้ ตรงที่หกล้อดั้มออกนั่นคือทางเข้าร่วม คือจะมีชาวบ้านเข้าไปในสวนยางกันเส้นนี้ฮะ เข้าไปในสวนยางในที่ตัวเองกันจะใช้ร่วมกันครับ ตรงนั้นแต่นี่จะทำเป็นของตัวเองเลยเข้าสวน มาดูแตงโมขนอะไรต่ออะไร กรีดยางก็เข้าทางนี้เลยต่อไปฮะ อ่ะนี่ฮะ แห้งหมดแล้วนะ ตอนใหม่ๆนี่โอ้ถ้าใครติดตามจะรู้เลยเสียเตอร์นี่ได้ปลาไหลไปหลายตัวเลย ขี้โคนี่เพียบภาพเลยฮะ แต่ตอนนี้แห้งไปหมดแล้วแห้งหมดแล้วฮะ อ่ะ เดินไปไหนอ่ะ สงสัยจะเดินมาถากตรงนี้ให้มันต่ำลงฮะ นี่ ออกเกี่ยไม้ออกไม้นี่เอาไว้สำหรับแคะบุ้งกีนะ เนี่ยฮะ ผมว่าแล้วว่าจะต้องมาถากตรงนี้ให้มันต่ำลงครับเพื่อว่า เจ้าก้านยาวจะได้เก็บก้นบ่อได้เสมอ เดี๋ยวค่อยปิดเอา ไม่ปิดก็กองไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวก็ต้องกบกลับคืนครับ ยอมลงทุนหน่อยแต่ก้นบ่อเขาเสมอครับเก็บก้นบ่อเขาเสมอ ต้องทำแบบนี้นะฮะ เพราะว่าจะตักสบายเก็บก้นบ่อได้เรียบร้อยฮะ หกล้อดั้มก็เริ่มทยอยมาแล้ว เดี๋ยวจอดรอแป๊บหนึ่ง อ่ะวันนี้คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับพามาดูเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้ม กับบ่อคู่แฝดครับบ่อแฝดครับบ่อพี่บ่อน้อง บ่อพี่เสร็จแล้ว เหลือบ่อน้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ